อืม
โกงอยู่บ่
พวงจู นั่นดิ ใสสวยอยู่เด้พี่น้อง
ฮะนี่โกงบ่บานนี่ นี่ล่ะ
ว้า
ของแท้มาแล้วครับพี่น้อง
ที่ล้างงานกลัวอีกแล้ว
ดันดันกลัวโอ้เห็นกันบ่เนาะ ไอ้พี่น้อง
พยอดมาแล้ว
อันโกงบ่ เอ้าสมัครงานมันบานนี่
โอ้ แม่มันมาแล้วพี่น้องใสสวย สุดยอดเลยจ้ะ
ฮะบาน หนึ่งแต้มนะครับ น้ำงามแต้มนี่ เจ้า คนบ่
มันกินชาได้บุ เอาปากกิน
สวัสดีครับพอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับช่องออนซอนเด้นะครับยาเทพโชคชัยนะครับ กับพ่อครับพ่อยัดแม่อ๋อคือเก่านะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อนี้ก็พาแวะเบิ้งหวยเบิ้งหองนะพี่น้องเนาะ เป็นไม้หวยกวางนะครับ หากินน้ำว่างเอานะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำกะหูซึกว่าจะหน่อยจะอ่อนนะครับช่วงนี้ หาหมองเรียนหมองย้อนยากนะครับก็เลยมาล่องเบิ่งน้ำว่างมานะครับ เพื่อได้ไปต้มไปแกงนะครับ ก็เคยเข้ามารอบนึงแล้วนะครับเนาะก็โดนเติบเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันว่ารอบนี้สิพ่อโตหรือบ่นะครับ ครับผมก็ขออนุญาตนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ โอ้ห้อยคนมาเล่นอยู่เลยนี่
นี่เดี๋ยวเนาะ
ห้อยกระเจ้ามาอยู่
เจ้าก็บอกเขาแล้วเนาะ
ครับจะมาลุ้นกันว่าสิพ่อโตหรือบ่นะครับ อึ๊บ ขี่กกใหม่สิคือเก่านี่โอ้หน้าบ่หลายตัวนี้
อุ้ยปีกกใหม่
ห้อยเขานางจนแปลนเบิดละ น้ำหน่อยๆค่อยๆตื้นๆ
สิ่มเลย
ใช่แต่คือบ่ถึงมานำหูเหยียด
ยัง นี่เด็กกว่า ขอปรากฏในเด้อปู่ย่าเศรษฐีเจ้าทาง
ปึ๊บ นี่บ่เนาะ
ทีนี้มันใช้ใส่สั่น
เฮ้ยก็ถิ่มพวกหนาๆคอยดูละ โอ้ หามึง พอได้ตั้งโต๊ะมาใหม่กันนะมีอยู่
เนี่ยเอาไว้ข้างหลังเจ้าบ่
เอามา
นี่แม่มันมีหมองว่างอยู่ ว่างนี่เนาะ เออก็สิยื้อเอาไปได้ดอกแต่ว่ามันสิอยู่บ่
โอ้หมองชิดกะลำบากแห้งพี่น้อง กินพวกไม้ชิดคือเก่าอันดะ
ไม่ลงไปนั่งหันตีเอาขาย่อนลง
เอาจักต้มก็เอาดอกมือนี่
ต่อที่แถวหาเดียว
ดึงที่คุณดะ น้องคุณดะ
นั่นดิ ได้สวย
มาแล้วครับ
ตัวบกงามนึงใส่แล้วเนี่ยใส่
แต้มแรกแต้มแรกพี่น้องมาแล้ว
อ่ะจับไปให้ไฟนี่ สุดยอดเลยจ้า ใส่สวย ใส่แล้วแนวใส่
จะต้มกับพ่อยังมามือนี่
ทำไมมัน กินยากยากเสียเนาะ
ครับกาสรุปว่าไม้นะครับปลากาบ่เขานะครับได้แต้มเดียวนะพี่น้องเนาะ กาจะออกไปขายของต่อนะครับเนาะพาไปขายของนะครับ รอลุ้นรอติดตามนะครับเพื่อพ่อไม้อีกนะครับผมกะจะลองๆจนเมืองอีกนะครับ ครับสำหรับไม้เนี่ยก็จบไปสักก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับกลับมาหอดอีกหนึ่งไม้นะครับพี่น้อง ก็ช่วงเวลาเบรกพักเที่ยงนะครับ จะเพิ่งเข้ามาหอด ไม้นี่เป็นไม้บันเรื่องบากนะครับ ไม้รับแม่อรวรรณนะครับ เพิ่นเคยมาเอารอบก่อนนะครับสองกิโลเพิ่นว่า กลับมาลุ้นกันว่ารอบนี้สิพ่อโตหรือบ่นะครับเนาะ ครับก็ขออนุญาตนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ
งามงามก็เกี่ยวก่อน
บอก
จะกลัวหน่อยหน่อยเนี่ย ก็ปรากฏในเด้อผู้ใหญ่ที่เจ้าทาง ตัวใหญ่ๆใส่บิ๊กๆเจ็กโมงในเด้อ ส่งไปละ
ครับ จำรวจกันว่าพ่อโตหรือบ่นะครับ หมายแรกแหกหมาน
อืม
อย่างคือลงไปทีเดียวลงไปคือคือโดด
ตอดข่อยแล้วมั้งอ่ะ
ที่สุดไม่เนี่ย
บ่ได้ซีดเสียตกใจ ดึงยาวให้แน่หน้าน้ำมันนี่
ฮะ
หญ้าน้ำมันนี่วะ ข่อยกลัวข่อยเบาโหดอยู่บ่ฮื้อน้ำมันแห้งกว่าเก่าแม่มื้อนั้นเห็นหอดต่อหมอพุ่นเด้
โอ้ยคุณน้อยคุณก่อน เนาะนั่นแหละครับ
น้อยหรือบ่น้อย โอ้ย
หนึ่งแต้ม แต้มแรกสำคัญเสมอนะครับ เก็บแต่ก้อนละ พี่น้อง ตัวใหญ่เขามีเบิดคอระบ่หมายรับเจ้าเนี่ยวะ
โอ้ยเอาออกให้เนี่ยคือ
ดูเลย
งาใหม่งาอะไรนี่ล่ะ
คิดงานอยู่บ้าน
มันขับดิ
ก็ พอยากตาย
เจ้าของข่อยยังขับ
ต้นจะถอดเอาไปเนาะ เขาขอมาก่อนเจ้า
อุ้ยเอาเลย
เนาะไม่ต่อไปพี่น้องถอดตัวด้วยบ่ เป็นไงใส่บิ๊ก มาหรอบ่
นี่ดิพี่น้อง
อ้าว
อ้าว มันใหญ่ๆได้บิ๊กบิ๊กโอ้ยมาส่งเก่าได้ปลาหมอก่อนอีกละ คือสิกาจับเพิ่นละบานพี่น้องปลาหมอ โป่งไก่อ้อยก่อน เลือดไม่เยอะ บ่รู้ว่าตัวไหนนะ
นี่ปลาในดงมาครับคุณนุ่งกับผักลายนึง ลงไปเห็นเลย เดี๋ยวก็เป็นการเสียเวลา เนาะพี่น้อง โอ้ย
ข่อยใส่แต่กลัวหน่อยโผดว่ะ ข่อยสิใส่ มันหน่อยโผดบ่อยู่เลยอ่ะ
ขาดตะพวกเขาเรียนลอยได้ทั้งหัน
ใส่สักสามบาทเลยวะ ใส่สองหรือใส่สามดีเฮียพ่อยอด
เปิดกล่องไหมนะ
ฮะ
แค่สองบาทก็อยู่มั้ง
สองบาทก็อยู่เนาะ
ลูก โอ้ยตัวน้อยๆผัดเผือก พี่น้องเอ้ย มานะ ไปที่ต้นเจ้าของ
เว้ย
เอาเก็บเต็มไปก่อน ตัวนี้เขาไปกินมดก่อนหรอบ่
ฮึบมาแล้วหน่อยหรือไงพี่น้องเออไม่แน่ใส่ทอดจ้า ฮึบนี่มาอีกแล้วค่ะพี่น้องจุ่มทุก
เอาอีกแล้วบ่
จุ่มทุกจุ่มทุก แต่ว่าใส่หน่อย ค่ะก็พอดีเอามาจับอีกละ
โอ้ยตัวน้อยๆวะ
เออ ที่ทางนี้ก็ได้ นุ่งกัดเอาสีแล้วเด้อคุณน่ะเต็มเป่ากางเกงเจ้าหนึ่งคนเต็มขาเลยโอ้
เอามา นี่บอกได้เลย
คุณอยุตีน่ะ
โอ้พอละ
โอ้ จะปลาหน่อยนั่นล่ะ
เอ้าว่าจะกินลงกินเลยสมบ่ ขันโป่งขันโป่ง
อ่ะ ฮะ โอ้
มาพี่น้อง
ที่ล้างดังกลัวใส่บทแย่เลยถือทางมาเด่นเลย
เอ๊ะ พอรีบเจ้าของ
โอ้ย มาอยู่มาอยู่ ยุงกัด
หรือว่า
ตัวใหญ่
อ๋อทำอีกทำอีกเขาเอาอยู่
ใส่ทอด ไอ้ตะกัวหน่อยมันจะติดดี
อมแรงเนาะ เป็นตะกัวกันดอกเว้ย พี่น้อง ยุ่งก็หลายหลาย
ขั้นเบ่ล่ะ ยาจุดเป็นยุ่งบ่ได้เอามาดิ
ส่วนปลาดงดิบประโลด
โอ้ยยุงคือหลายแท้ มันจะยุงใหญ่เอา
เนาะอยู่ไปนอนยุ่งนี่ละ โอ้ย
โอ้มาแล้วพี่น้องใกล้แน่อยู่
งงอยู่บ่
โอ้ยยุง
มันปวดแกะ
ต้องเฮ็ดอปออยู่
มันบ่ยานแนวสีนุ่งเลยตัวนี้
สีเดียวไว้ใส่แล้วหันมันคือมาอีกเบิ่ง ใส่นี่หัน ก็เบิดล่ะ
คนละอัน
คนละอันบ่
อืม นี่เด็ก ตัวน้อยๆนึงพี่น้อง
โอ้ย แล้วแดดแดดอยู่
ตัวไซส์เล็กๆ แม่ไปซะเบิด หังไว้ก่อน ไว้
ไอ้จะมาปั่นงาน อึ๊บ แล้วล่ะยังบ่พี่น้องเออยังอยู่ได้ล่ะ
จุดเลยเดียว
มันบ่หน่อยไปได้เลยล่ะ
ทำมันไข่อยู่
อ่าบ่ได้เอามา อืม
โกงอยู่บ่
พวงอยู่ นั่นดิ ใสสวยอยู่เด้พี่น้อง
นี่โกงบ่บานนี่ วัว
ว้า
ผมแอบมาแล้วครับพี่น้อง
ที่รายงานกลัวอีกแล้ว
ดันดันกลัวโอ้เห็นกันบ่เนาะ
ยังมาสิบ่ปักตรงอันนี้บ่ว่า
เอาออกซะเด้อ กินเลิกอีกตั้งหาก โอ้ยอดพี่น้อง เอ้า
ได้ล่ะ
ขอทองบาน
เอา
เราขึ้นมาขอทองตาตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย มันอยาก
โอ้ย ยุ่งกับไรพี่น้อง
พยอดมาแล้ว
อันโกงบ่ เอ้าตะบักหน้ามันบาน
โอ้ แม่มันมาแล้วพี่น้องใสสวย สุดยอดเลยจ้า โอ้แบบเลือดสาวโตมึงเด้ ใส่สวยพี่น้องกินเลิกอีกต่างหาก สุดยอดเลยจ้า
มาอีกแล้วครับ ตั้งตัวจะให้อยู่พี่น้อง เออ
โอ้ยน้อยที่สุดในโลกพี่น้อง เฮ็ดจังได๋ล่ะวี่ไปทางพุ่นบ่ ถ้าจะทางการสิบ่มีบ่
จะไต่วะเนี่ย
พุ่นแหมต้องพุ่นแหม
อ้าว
ตัวเหนือขึ้นไปนั่นแหม
เซ่เลย ไปทั้งบ้านเขาหุ่นนี่มาจากแล้ว
ตัวเฮาขี่รถขายหอมลงไปเห็นไหม
อืม
รถก็จอดฮอดตัวละ คือตัวงาม
ข้าวเดียวเนาะ
มือนั้นใส่เดียวกันเบิดเลยเลย
อืม เด็กเสือเห็นหน่อย
สวย หน่อยนี่แม่
แต่ว่าคือเบิด
วันดีเว้ย คือสวยอีกอ้าวจุงถก
คุณผมก็รู้มัน
จุงถก
ไป
เก็บให้เบิดแต่ว่า
ไปไป นี่คือตัวน้อยปานนี่
ห่วย เดี๋ยวแม่มันอยู่หมด
แล้วแม่มันอยู่
เออ เอาเขาห่มนี่ที่ไรเงี้ย
ถือเฉย
ถูกสวยเดี๋ยว ถูก
เออก็ทำนี่ใครอยู่
มันก็มีหน่อยมีไงก็ยังว่า
บาท หนึ่งแต้มนะครับ น้ำงามแต้มนี่ ซ้ำนี่สู้โตนี่ ใครอยู่
แน่คือเคย อันน่ะ ทำนี่ก็ใช่อยู่ได้ล่ะ ขัวได้อยู่
เห็นเจ้า คนนี้บ่
ไปกินชาได้บุญโอ้เอาปากกินอยู่ ยอดเลยจ้าใจสวยก็มี ใจสวยก็มีเด้อจ้าลูกเพิ่นกันหลาย
ครับผมสำหรับไม้บางๆนะครับ ปลากะตัวน้อยเขาหลายเนาะพี่น้องเนาะกะจะพาออกไปขายของต่อเนาะครับเนาะ ผู้มีเวลาก็เป็นตะมานั่งเล่นนะครับ ปลาที่ได้นะครับ ใส่น้อยใส่ใหญ่นะครับ มีแต่ตัวงามพี่น้อง ก็พ่อนั่งเล่นอยู่นะครับเนาะผู้มีเวลานะครับ ผมก็ย่าขายของนะครับผมก็จะพาออกไปขายของคือเก่านะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้นะครับ ก็ฝากติดตามเป็นน้ำนะครับ จะไม่ได้พลาดหมายเด็ดๆนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ